สวัสดีค่ะ อยู่กับเอี๋ยวลั่นทุ่งนะคะ เชิบเชิบ ก็ วันนี้มีน้องๆมาร่วมทีมงานนะ ทีมงาน มาหาช่างเอี๋ยวบ้านช้างนะคะ
ถ้าถ้าไอ้นั่น ถูกล็อกมันอ่ะ
อ่า นี่เดินเล่นแต่วันเลยแม่พลอยน้องจักรี แม่พลอยก็จะกินอย่างเดียวเลยนะคะ เห็นต้นไม้ต้นเห็นหญ้าเนาะของชอบเนาะ ช้างเนาะกินหญ้านะคะ ก็ออกมาเดินเล่นเห็นก็จะเลี้ยวซ้ายบ้างเลี้ยวขวาบ้าง ตามประสาเนาะ
จับให้ยาวกว่านั้นพี่จับไปประมาณนี้ เวลานี้สลับได้จับนี้สลับนี้ เออนั่นแหละ เออนั่นแหละ นี่น้องขี่ไม่เป็นนะครับ อ้วน อ้วนใส่ไม้ไหม
ใช่เบ็ดหมดแล้วเหรอไม่อ่ะ
ไม่ไม่ ก็ใส่ไม้มันก็จะได้
บึดจำบึดบึดจำบึดอ้าว
เออถ้าไม่กินหญ้าข้างทางก็สบายแล้ว
อ่านแล้ว อ๋อ
ตัวเองไม่รู้จะบังคับหรอกนี่ก็ไปดึงมันออก
อืม
กินหญ้าข้างทางตลอดทางเลยนะ
เออ
ช้างนะคะก็ มีออกพาออกเดินเล่นนะคะตอนเช้าตอนเย็นถ้ามีเวลาควานก็จะพาเดินเล่นนะคะ เนาะ
กินกินทวันสดยังเหม็นเลยอ่ะ
จริง
เวลาผม
อันนี้เราก็จะเดินเล่นไปทางเอ่อ องค์ปะกำนะคะ ปะกำ เราก็จะไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราอาจจะ ไปรอเขา ที่องค์ปู่ปะกำนะคะ ให้เขาตามเรามา เออ เขาก็จะเดินเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ช้างนะคะให้เขาเดินเร็วเขาก็เดินเร็วได้นะคะให้ช้าเขาก็ช้าได้ ก็แล้วแต่เราจะบังคับเลยเนาะ อันนี้ก็ นี่ก็เดินไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเราไปรอเขาอยู่ตรงนู้นดีกว่า อันนี้เราก็ มาถึงองค์ ลานปู่ปะกำนะคะ ก็ นี่เนาะ เดี๋ยวเรามารอเขา เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะของ หมู่บ้านช้างนะคะตากลางที่ชาวบ้านนับถือกันนะคะ ก็ต้องมาไหว้มาขอพรนะคะพระครูปะกำนะ ก็ แต่ละที่แต่ละอย่างก็จะมีครูนะคะมีครูบาอาจารย์นะคะส่วนนี้ก็จะเป็น ที่ของ ชาวบ้านแถวนี้เขา เคารพนับถือนะคะเป็นพระครูปะกำก็จะมาเวลามีงานอะไรเราก็จะมาไหว้ขอพงขอพร นะคะก็ ความเชื่อแล้วก็ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละที่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ช่างเอี๋ยวกับแซมวิ่งมาถึง นะคะแล้วก็ จะมาไหว้ขอพรกันตรงนี้นะคะ อืม เราก็มารอเขาอยู่ตรงนี้ พระครูปะกำ มาละ นี่ก็จะ พาน้องๆมาไหว้นะคะ ขอพรนะคะ แม่พลอยกับอ่าจักรีนะคะ ก็
เออเก็บลงที่นี่เก็บลง เก็บล ลงดีๆเก็บเก็บลงดีๆ เก็บเก็บลง เก็บดีๆเก็บลงดีๆ เก็บ เก็บ เก็บลง เอาคนสูงแล้วคนสูง เอาเก็บลง เก็บเออบนสูงครับอ่ะครับยังไง เออครับ
ก็ตัดเลย
เอาบนสูงอ่ะบนเอาเก็บลง
เฮ้ยมันจะ
เอา
พี่เอียวมันจะไปไหน
ถอยมาถอย
ถอยทำไง
เต็มจะขึ้นมา
ถ่ายรูป
โอเค
อันนี้ก็
คัน
อะค่ะ
ไป ไปนั่งร่มกันไหม
พาน้องๆมาไหว้นะคะ ครูปะกำ
เอาอยู่อย่างนั้นเลย
เมื่อยเลยเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่อย่างนั้นเลยก่อน
ขาสั่นอะ พี่เอียว ตัวเองดูขาสั่น ขึ้นไหม ตัวเองขาสั่นปะ
ไม่ไม่ขึ้น
โอ้ย ห้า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  โอ้ย
บอกหวยบอก
หัวเราะ
มองหนึ่งสอง อีกรูปมองหนึ่งสอง
กล้องต่ำด้วย
มองมองมอง
โอ้ย
บนสูงจักกี้อ่ะขับสวยขับสวยยังไงขับสวยขับสวยดีๆย่อขา ย่อขาเร็วย่อขาเร็ว
ก็เราเดินมาถึงนี่ละ
ย่อขาดีๆ
ไหว้พระครู ปะกำเรียบร้อยนะคะ ก็เก็บภาพกันสักนิดสักหน่อยนะคะ ช่างภาพและเบื้องหลัง นะคะ
มา
ก็
ดีครับ ดี
นี่ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
ดื้อไหมครับ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ